ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ โซชาชี้ผีสมควรจะเฮ ชูตวนเซเบ้ผลงานแจ่มซะเหลือเกิน โดยทางโอเล่กันนโซชาและผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจว่าทีมนั้นสมควรเป็นผู้ชนะในนัดแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมยกย่องผลงานเอ็กเซลตวนเซเบ้ที่โชว์ฟอร์มไม่แข็งแกร่งในเกมบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปสองต่อหนึ่ง โดยแมนยูของเราประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่มด้วยการบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะไปสองต่อหนึ่งในวันนี้โดยได้ประตูจากจุดโทษของบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็ลูกยิงท้ายเกมของมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งโซชาได้กล่าวหลังเกมมาว่ามันแตกต่างจากครั้งล่าสุดที่เราชนะที่นี่มันเป็นการเริ่มต้นในรอบแบ่งกลุ่มของเราแต่เราสามารถเอาชนะยอดทีมได้อีกครั้งซึ่งครั้งล่าสุดก่อนหน้านี้เป็นรอบน็อกเอาท์ก็ปลื้มปิ่มกันเต็มที่ครั้งนี้มันแห้งเฉาด้วยการที่ไม่มีแฟนบอลแต่ก็ยังคงยอดเยี่ยมและสมควรเป็นผู้ชนะ เมื่อคุณต้องออกไปเยือนทีมที่มีเนย์ม่าและก็เอ็มบัปเป้คุณจำเป็นต้องป้องกันให้ดีและผู้รักษาประตูก็ต้องออกแรงเซฟด้วยอักเซลโตเซเบ้เป็นกองหลังชั้นยอดเลยนะการลงนัดแรกในรอบสิบเดือนของเขาเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ถึงคุณภาพที่เขามีบรูโน่พลาดสองจุดโทษติดต่อกันแต่เขาไม่หยุดที่จะรับอาสาทำหน้าที่ต่อไป เขาแสดงให้เห็นถึงการมีสมาธิจดจ่อและก็มี character ของเขาเรารู้ว่าเราต้องการอีกสิบคะแนนเพื่อผ่านเข้ารอบนะฮะดังนั้นนัดต่อไปสัปดาห์หน้าจึงสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะและก็จะมีอีกหลายนัดที่ต้องลงเล่นโซชาคนนี้ได้กล่าวนะฮะเอาเป็นว่านัดที่สองของโซชาในการที่จะหลุดโผนั้นก็เริ่มผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะเหลืออีกห้านัดเป็นการพิสูจน์ว่าโซชานั้นจะมีตำแหน่งเป็นกุนซือที่ดีพอไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แฟนผีนอนหลับฝันดีกันเลยแรชฟอร์ดซัดชัยแมนยูบุกเชือดวิวปารีสบรูโน่กดโทษเตลเรสประเดิมเกมแรก โดยกันนี้ถ้าผมผีแดงงัดฟอร์มเฉียบนะฮะหลังบุกไปเอาชนะเจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะแบบบุดหวิดสองต่อหนึ่งซึ่งเกมนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสยิงจุดโทษขึ้นนำทว่าอองโทนี่มาซิยานนั้นโขกเข้าประตูตนเองเฉยเลยก่อนที่ช่วงท้ายเกมมาคัสแรชฟอร์ดจะเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยกับแมนยูบุกมาคว้าชัยสามแต้มประเดิมนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยกันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะเป็นการแข่งขันนัดแรกของกลุ่ม เอช ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดรังพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา โดยกันที่โทมัสทูเคิลส่งสามแนวรุกอย่างอังเคลดิมาเรียคิเลียนเอ็มบัปเป้และก็เนย์ม่าร์ล่าตะข่ายนะฮะขณะที่ทางโอเล่กุนนาร์โซชานั้นบอสใหญ่ของเราใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ซึ่งให้อเล็กเตลเลสประเดิมนัดแรกด้วยการยืนวิงแบ็กซ้ายโดยใช้บรูโน่เฟอร์นันเดสปั้นเกมให้กับมาคัสแรชฟอร์ดและก็อองโทนี่มาซิยานตามตูดนั่นเอง เริ่มเกมเพียงแค่สิบสองนาทีเจ้าผมเจ้าบ้านเปเชนะฮะเกือบชิงขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่ทางอังเคลดิมาเรียนั้น ลากตัดจากขวาเข้ากลางมาปั่นด้วยซ้ายแต่บอลยังไม่ผ่านมือดาบิด เดเคอาพุ่งปั่นออกมาได้นะฮะ ไม่ถึงนาทีถัดมาผีแดงก็เกือบเสียท่าอีกครั้งหลังบอลครอสมาในกรอบหกหลา เมื่อเลวินคูซาว่าพุ่งเข้าช้าแต่บอลยังไปติดตัวเดเคอาก่อนจะพุ่งตะครุบเอาไว้ได้ทัน ช่วงโอกาสลุ้นครั้งแรกของผีแดงนาทีที่ ยี่สิบ นั้นมาได้ลูกจุดโทษทันทีนะฮะหลังลุคชอแทงไปให้กับทางองคนีมัสยานพลิกบอลแต่ก็โดนอัสดูดิยาโรพุ่งมาอัดจนล้มนะฮะเชิญนำชาวสเปนเป่าเป็นจุดโทษทันทีทว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสยิงไม่ดีไปติดเซฟของเกเรอร์นาวาสกันนั้นไลแมนและก็ วี อาร์ ให้สัญญาณว่านาวาสเนี่ยออกมาจากเส้นก่อนทำให้ต้องยิงใหม่และคราวนี้บรูโน่ก็ไม่ยิงไม่พลาดนะฮะไปทางขวามือตัวเองทำให้ทางปีศาจแดงนั้นบุกขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ต่อมาเจ้าบ้านกดดันอย่างหนักบอลขึ้นมาทางเนย์ม่าร์ครอสเข้าไทยกรอบหกหลาอย่างน่ากลัวนะฮะบอลตกถึงพื้นจะถึงเอ็มบัปเป้แล้วแต่ยังดีที่ทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟผู้มาสกัดได้ทันแบบบุดหวิด นาทีที่ สามสิบเก้า แล้วผมทีมเยือนเกือบได้เม็ดที่สองนำห่างอเล็กเตลเลสไหลเข้ากลางไปให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสซัดขวาด้วยนอกกรอบเขตโทษนะฮะทว่าเกเบรนาวาสคนนี้นายดันปารีสแซงต์แชร์แมงยังไวพุ่งปัดออกหลังไปได้แบบหวุดหวิดกันเลยทีเดียว และจากลูกคอร์เนอร์ในจังหวะต่อมานั้นอเล็กเตลเลสคนนี้ก็เปิดบอลโค้งเข้าไปที่เสาแรกให้กับทางสกอตแบ็กโชมิเน่สะบัดโขกเต็มแรงบอลไปชนอับดูดิโรก่อนที่บอลจะเปลี่ยนทางถากเสาแรกไปแบบได้เสียว จบครึ่งแรกปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมตามหลังแมนยูไปศูนย์ต่อหนึ่ง มาตอนที่ครึ่งหลังนะฮะทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนาทีที่ สี่สิบหกนะผมผีแดงของเราพลาดโอกาสได้ลุ้นอีกครั้งอ่าอย่างน่าเสียดายเลยนะฮะหลังที่มาคับแรชฟอร์ดนั้นหลุดเข้าไปโดนกับแนวรับเจ้าถิ่นแต่จังหวะจ่ายบอลขึ้นหน้านั้นทำได้ไม่ดีพอ นาทีที่ ห้าสิบห้านะผมเปแอสเชมาไล่ตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งจนได้นะฮะจากจังหวะลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายเมื่อเนย์ม่าร์เปิดไปที่เสาแรกทว่าองโกนี่มัสยานนั้นพยายามโขกสกัดแต่กลายเป็นเช็ดบอลเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้นนะฮะ ต่อมาทีที่ แปดสิบเจ็ดนะผมผีแดงก็มาเฮกันลั่นนะฮะแซงขึ้นนำสองต่อหนึ่งอีกครั้งจากจังหวะที่ทางปอลป๊อกบาไหลบอลออกขวามาให้กับมาคัสแรชฟอร์ดพลิกตัวหนีดานิโร่ก่อนตะบันยิงด้วยขวาหนีมือนาวาสส่งบอลเสียบตาข่ายอย่างเฉียบขาด จบเกมปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นแพ้คาบ้านให้กับแมนยูไปหนึ่งต่อสองส่งให้ผีแดงคว้าสามแต้มแรกประเดิมสนามนัดแรกในเกมเกมนี้โดยสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงสนามในวันนี้นะฮะของทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นก็จะมีเกเลอร์นาวาสอเลสซานโดเฟอร์เรนซีอับดูดิยาโรเพรสเนลคิมเปเป้เลวินครูซาวาอันเดรเอเรล่า อิเดรซากรานาเกดานิโรเปเรล่าอังเคลดิมาเรีย คิริยันเอ็มบัปเป้และก็เนย์ม่าร์จูเนียร์นะครับส่วนฝั่งแมนยูของเรานั้นใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะฮะก็ได้แก่ดาบิด เดเคอาอักเซลโตเซเบ้วิกเตอร์ ลินเดเลิฟลุคชออารอนบิสกาสกอตแบ็กโชมิเน่ เฟร็ด อเล็กเตเลส บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด และก็อองโทนี่ มาร์เซียลครับ โอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้ปีศาจแดงของเรานั้นก็ไม่ทำให้แฟนๆนั้นผิดหวังนะฮะ สามารถชนะไปในถิ่นเจ้าบ้านของปาร์คเดอะแพงในงานนี้ของปารีสแซงต์แชร์แมงแม้ว่าจะไม่มีเอดิสันคาวานี่ในเกมเกมนี้ก็ตามนะฮะ ขณะไม่ full team ยังสามารถชนะได้แบบนี้ ผมว่าแมนยูของเราสุดยอดจริงๆครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แรชฟอร์ดปลื้มผีมุ่งมั่นช่วยกันย้ำแค้นปารีส โดยงานนี้มาครับแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งของทางแมนยูของเรานะฮะ สุดปลาบปลื้มเลยนะ บุกชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป สองต่อหนึ่ง ในนัดแรกของแชมเปี้ยนลีกชี้ทีมช่วยกันด้วยความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังจนได้ สาม คะแนนสำคัญกลับมาจนได้ โดยงานนี้แมนยูของเราบุกย้ำแค้น เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้อีกครั้งในสกอร์ สองต่อหนึ่ง จากประตูชัยของมาคัสแรชฟอร์ด ในช่วงท้ายเกมทำให้ประเดิมรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย สาม คะแนนเลยทีเดียว โดยงานนี้แรชฟอร์ดเปิดใจหลังเกมมาว่าแน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีนะฮะ และที่สำคัญยิ่งกว่าเราก็คือเอาชนะได้ และอยู่ตำแหน่งที่ดีมากของกลุ่ม อย่างไรก็ตามนี่ยังเป็นเพียงแค่นัดแรกเท่านั้น ความตั้งอกตั้งใจของเราแสดงให้เห็นมาว่าวันนี้เราจำเป็นจะต้องทำให้ได้อีกในนัดต่อไป สำหรับผมแล้วเนี่ยคิดว่าทั้งสองทีมมีโอกาสชนะในนัดนี้นะ และในฐานะกองหน้าช่วงท้ายเกมก็เป็นเรื่องที่สภาพจิตใจของคุณ คุณอาจจะได้โอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว มันช่วยให้เราได้สามคะแนนจริงๆ ในแต่ละนัดมีแท็กติกต่างกัน และฟอร์มการเล่นไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต้องมีเหมือนกันก็คือความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง นั่นคือกุญแจสำคัญสำหรับเราในคืนคืนนี้ เรารักษาความจริงจังในตลอด เก้าสิบ นาที เรามีความสุขมากๆเลยนะ แรชฟอร์ดคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายนะครับ เป็นว่างานนี้นะผมแรชฟอร์ดของเรานะฮะถือว่างานนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง และก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นวิญญาณนักฆ่าเหมือนเดิมแล้วนะฮะ งานนี้ผมว่าต้องรอลุ้นกันต่อไป ถ้าเกิดว่า full team ลงมีเอดิสันคาวานี่ด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกันนะครับ งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เล่นดีขนาดนี้โซชาโวแมนยูสมควรโค่นเปแอสเช โดยกันที่ทางโอเล่กุนนาร์โซชานะผมกุนซือของแมนยูของเราล่ามมาปีศาจแดงนั้นคู่ควรกับชัยชนะ หลังบุกสอยปารีสแซงต์แชร์แมงถึงบ้านไป สองต่อหนึ่ง พร้อมชูสองแข้งที่ฟอร์มแจ่มมากๆเลยในเกมเกมนี้ โดยกันที่ทางโอเล่กุนนาร์โซชาและผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อมาว่าทีมตนเล่นได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะ และสมควรเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ หลังจากที่ทัพปีศาจแดงบุกไปพิชิตชัยปารีสแซงต์แชร์แมงยอดทีมเมืองน้ำหอมไป สองต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช นัดแรกในวันอังคารที่ผ่านมาแม้ว่าก่อนเกมจะถูกมองว่าเป็นแค่รอง แต่แมนยูของเราสามารถทำประตูขึ้นนำไปก่อน จากการสังหารลูกจุดโทษเข้าไปของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดส แม้ว่ายิงพลาดหนึ่งครั้ง แต่ผู้ตัดสินให้ยิงรอบสอง เพราะเกเลอร์นาวาสในทวารเปเช ดันตื่นเต้นซะหน่อยกระโดดออกมานอกสนามก่อนที่จะเตะนะฮะ อย่างไรก็ตามนาทีที่ ห้าสิบห้า เปแอสเชก็ตามตีเสมอได้จากการหม่งเข้าประตูตนเองขององคานีมัสยานของเราซึ่งเกมทำท่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มแต่นาทีที่ แปดสิบเจ็ด ปีศาจแดงไปได้ประตูชัย สองต่อหนึ่ง จากการยิงสุดเฉียบคมของทางมาคัสแรชฟอร์ด มันทำให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากครั้งก่อนเลยนะที่เรามาคว้าชนะที่นี่ชนะ สามต่อหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่สอง เมื่อซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เพราะเกมนี้คือเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มแต่เราก็ยังสามารถชนะได้ทีมยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ นี่ก็เป็นคำพูดของทางนารุอมโอเล่กุนนาร์โซลชาคนนี้นะผมที่ได้บอกเลยว่าแมนยูนั้นสุดยอดจริงนะฮะสมควรได้รับชัยชนะไปแล้วในนัดนัดนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับสุดยอดจริงนะฮะแมนยูของเรา